สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอยู่ที่สวน นี่ค่ะ
อันนี้พันธุ์อย่างที่บอกของเขาสิ
แม่นของ
ผักตรงนู้น
ตรงไหน เดี๋ยวน้องพาชมสวน ตรงไหนอีกคะ อันนี้ใบแมงลัก
เหมือนเลย
เหมือนใบกะเพราใช่ไหม เหมือนใบแมงอันนี้เรียกว่าใบแมงลักเอาพาไปดูผักทางนู้นหน่อยค่ะ มีต้นหอมด้วย
อะไรอ่ะ
แมงลัก
ใบลอยฟ้า
เอาใบลอยฟ้า เอาพาไปดูทางนู้นหน่อยค่ะ พาเพื่อนๆไปชมหน่อย พา FC ไปดูหน่อยสิ
พ่อ อันนี้ใบล่องหน
อืม
พ่อ
ครับครับครับ
อันนี้ต้นล่องหน
โอ้ยผักใบบุญเยอะมากเลย ครับครับ
ต้นล่องหน
ใบบุญนี่ต้นหอมนี่ชี้ให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่ต้นหอม นี่หอมอันนี้หอม
พ่อหนูแม่จะบอก
ครับผม ว่าไง
สามอันนี้
อันไหน
คือใบสามอันนี้คือต้นล่องหน
โอ้โหต้นร่องหนโอ้โหนูนไปแล้วไปแล้ว บอกเพื่อนๆหน่อยว่ามีผักอะไรอีก โอ้นี่ก็สวนผักเล็กๆน้อยๆนี่ใส่ปุ๋ยไปแล้ว นี่ผักเยอะแยะเลย
ยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดเหรอคะเอาไปตรงไหนอีก
นี่ค่ะ
อย่าเหยียบผักโอ้ยมีเห็ดด้วย
เห็ดกินได้ไหม
ไม่ได้นี่คือเห็ดเมาใบบุญมาทางนี้มาทางนี้มันจะคันมาทางนี้ มาทางนี้มา
ไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดทางนู้นอีกค่ะ เยอะแยะ
มาค่ะมาค่ะ
ไปดูถั่วไปดูถั่วทางนู้นไป
มาดูถั่ว
พาเพื่อนๆไปดูถั่วสิ พาเพื่อนๆชมสวนแล้วไปดูถั่วเรา
ดูถั่ว
ไปเลย
ควรอย่าทำเอาหอม
ตรงนี้ยังไม่หมด
ฮะ อ้าวตรงนี้อีกเหรอ อันนี้บวบ ต้นบวบ ไปนู้นไปดูนู้นไปดูถั่วนู่นเขียวๆทางนู้น ทางนู้นที่มันขึ้นไปกับเชือกอะ
ใส่ถอนหยาไปงามแล้ว
ที่มันขึ้นไปกับเชือกเห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้ ไปพาเพื่อนๆไปดูสิ
เนี่ย
พาเพื่อนๆไปชมหน่อยสิ
อัน
ไหน อันนี้ก็ผัก นี่ผักปัง
เออขึ้นบอกที่โบ
ผักเม็กบ่แม่นอันนั้น
นี่ถั่ว <laughs> โอ้โห มีผักอีกเยอะแยะเลย ตรงไหนอีกคะ พาเพื่อนๆดูหน่อยสิ โอ้ยอย่ามุดเข้าไปนะ เดี๋ยวคันนะ อันนี้ต้นแคนี่เห็นไหมข้างหน้าหนูเนี่ย
เนี่ย
ใช่
จับได้ไหม
จับได้นี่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 ใบนี้
อันนี้จับได้ไหม
ไม่ได้นี่คัน อันนี้เผือก เดี๋ยวคัน
อันนี้อ่ะ
อันนี้ถั่ว
พ่ออันนี้คันไหม
นี่กระเจี๊ยบ
พ่ออันนี้คันไหม
คันคัน
อันนี้
คันครับ อันนี้อย่าไปจับไม่คันหรอกแต่อย่าไปจับ โอ้นี่แปลงผักนี่แปลงผักชี
พ่อ
มันจะคันเด้ อันนั้นมันจะมีเผือกอยู่ใกล้ๆอ่ะมันจะทำให้หนูคัน ไปแล้วครับทางนู้นทุกคนนะครับ วันนี้ใบบุญมา พาทุกคนชมสวนผักของคุณยาย
ตอนนั้นที่หนูกินเผือกอะ
เอ้ยผู้ใดยายดีหน่อยอ่ะ
แต่ว่ามันคือ
เอาไปตรงไหนอีก
แข็งแรง
โอ้พาไปดูอีกโอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมดทุกคน ยังไม่หมด ไปดูตรงไหนอีกคะ โอ้โหทางนี้ก็มี มันมีมะพร้าวไหมเนี่ย ไหนอะ โอ้โห นี่ มีอยู่ใช่ไหมโอ้มี นี่มีมะเขือด้วย โอ้นี่ไง ผักชีใบเลื่อย หรือบ้านเราหอมเปรย์
พริก
พริก เออมีพริกด้วย พริกเผ็ดไหม
คุณสนใจยัง
มีผักบุ้งไหม
มีเด็กของยายโบ
นี่ไงผักบุ้ง มีพริกด้วย มีมะเขือไหมคะ ระวังนะมันจะคัน ไม่มุดไปหรอก ไม่มุดไปหรอกมา
บุ้งเราแม่สวยมาก
อ่ะ ให้เพื่อนๆดู ให้ FC ดู เนี่ย สวนผัก
ยาง
สวนผัก อ่ะเดินขึ้นไประวังเหยียบมะเขือ อ่ะเดินค่ะ อ่ะบอก FC หน่อย มีผักตรงไหนอีกคะ
วันนี้หนูจะมาเที่ยว
เที่ยวสวนผัก <laughs> ตรงไหน
นี่ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมโอ้นี่เที่ยวสวนผักนะ ไหนอะ ตรงนี้อะ ตรงนี้อะ ตรงนี้อีกเหรอ ตรงนี้เพิ่งปลูกใหม่ รอ FC หน่อย ตรงนี้ด้วยมา โอเคแล้ว
เดี๋ยวเราไปหาคลิปอีก
เหรอ ตรงไหนอีกอะ พอแล้วมั้ง เอ้า FC ดูพอแล้ว โอเคมา ยุงมันกัดแล้วมา เอา bye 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 FC ก่อน bye bye ยัง
เจ็บ
เจ็บเหรอ <laughs> เดินชนเสาเมื่อกี้ไง เอา bye bye FC ก่อนเดี๋ยวพ่อจะดูแผลให้อะ bye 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 ก่อนนะ FC เดี๋ยวเหยียบผัก